แห่ต้อนรับแจ็คไททัส ฉลองมง Mister Model International สองพันยี่สิบห้า ก้าวสู่ตำแหน่งนายแบบระดับโลก เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วสำหรับแจ็คไททัส นายแบบสายเลือดไทย หลังจากไปคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวด Mister Model International สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศโคลอมเบีย นับเป็นหนุ่มไทยคนที่สอง ที่สามารถสร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย งานนี้มีเหล่าแฟนนางงามไปต้อนรับกันแน่นสนามบิน ส่งเสียงเรียกชื่อแจ็คและคำว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ก้องสนามบินเลยทีเดียวค่ะ
ก็จริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับที่คนไทยของเราสามารถคว้ามงระดับโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเวทีนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับใช่ครับเป็น เก้า ปีที่รอคอยมานานมากทั้งเป็นของประเทศไทยเองหรือว่าตัวผมเองเนี่ยก็พยายามฝึกมาอย่างหนักอย่างที่พี่ๆนักข่าวรู้กันนะครับว่าทางนี้ก็เต็มที่มากๆเลยครับแต่ก็ดีใจมากที่ที่ได้ตำแหน่งนี้มาตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ top สาม ฟิลิปปินส์เข้าไปแล้วหนึ่ง เวเนซุเอลาสอง ทั้งเป็นคนที่แบบเขาแกร่งมากครับเรื่องสายสะพายอะไรเงี้ยเราก็ ลุ้นว่าคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเราหรือเป็นสเปนเพราะว่าจริงๆเราเป็นเพื่อนกันหมดอะไรเงี้ยครับพอประกาศชื่อไทยแลนด์เข้า top สามก็ดีใจมากครับแล้วตอนมงก็คือเวเนก็คือเป็นเพื่อนกันเนี่ยครับก็ไม่ว่าตอนที่เราคุยกันใครจะได้ก็คือดีใจกับคนที่ได้ครับจริงๆแล้วความเป็นไทยเนี่ยของเราคิดว่า staff แล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้จักคำว่าสวัสดีจากผมเพราะว่าผมเจอใครเนี่ยยกมือไหว้จนเขารู้เลยว่าโอเคอันนี้ประเทศไทยแล้วเขาจะไม่เรียกแจ็คเขาจะเรียกไทยแลนด์ไทยแลนด์แล้วก็ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี้เขาจะรู้เลยว่าคือเราเราก็โชว์ความเป็นไทยก็คือมารยาทไทยแล้วก็การไหว้ครับที่สำคัญเนี่ยผมเอากางเกงช้างไปแจกทั้ง staff แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยครับก็คือตอนนี้มีที่ book ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้น่าจะประมาณเดือน November จะไปที่ปารีสแฟชั่นวีคครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่กรุงเทพสักระยะหนึ่งครับแต่ว่าเวทีนี้เนี่ยเขา base อยู่ที่ไมอามี่งานที่ส่วนมากก็จะอยู่ที่อเมริกาครับผมอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่มาในวันนี้นะฮะแล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยจอกจอกนางงามนะครับแล้วก็ทุกเพจเลยไม่ว่าจะเป็น เพจไหนนะครับขอบคุณที่ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้แล้วก็โค้ชทุกคนนะครับที่สอนผมมาให้ผมได้มงในวันนี้จริงๆก็ หลายๆคนเลยครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับล่าสุดมีเพลงด้วยอ๋อแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีมิวสิกวิดีโอออกมาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ได้คุยกับทางเจ้าของเวทีเรียบร้อยแล้วปีหน้าก็น่าจะได้เพลงของเราเป็นเพลงธีมในการประกวดของกอง Mister Model เลยครับก็ผมไม่ได้ประกวดอันนี้ครั้งแรกนะครับอยากให้ทุกคนที่กำลังสู้อยู่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร อาจจะเคยไม่ประสบความสำเร็จเหมือนผมนะครับอันนี้คือเวทีที่ ผมคิดว่าผมจะเป็นลงเป็นครั้งสุดท้ายผมเลยใส่เต็มทั้งชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสำเร็จเนี่ยถ้าคุณพยายามมากพอคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการครับก็ฝากติดตามนะครับที่ ไอ จี นะครับ J A C K T I T U S S นะครับแจ็คไททัสหรือว่า Google ก็ได้ครับผม เจอหมดเลยครับข้อมูลในนั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่มานะครับ